นะครับมาฝากกันนะครับแน่นอนครับชั่วโมงนี้เนี่ย
ไฟที่ผมแพ้มาคือมันอยู่ที่ตัวผมครับผม
คนที่จะพูดถึงกันมากที่สุดก็คือข่าวของ
กังวลไปเอง ระแวงไปเองกลัวไปเองไม่กล้าออกอาวุธตอนนี้ผมก็
การย้ายนะครับย้ายวิกของเวทีมวยทอไปอ้อมน้อยนะครับของกลุ่มพลังใหม่เนี่ยสรุปแล้วเนี่ยวันจันทร์เนี่ย
ดีกว่าทุกครั้งนะครับไม่มีกังวลไม่มีกลัวก็จะต่อยตามสไตล์ตัวเอง
ศึกมวยไทยพันธมิตรเนี่ยนะครับจะมีการย้ายสถานที่ไหมนะครับเพราะว่า
ผมคาดหวังไฟนี้มากครับอยากชนะมากเพราะว่าถ้าชนะผมจะได้ไปต่อ
จุดเริ่มต้นมันมาจากการที่ทาง
แต่ถ้าแพ้มันก็ทำอย่างอื่นลำบาก
เวทีนะครับมีการประกาศโพสต์เฟซบุ๊กว่าจะมีการขึ้นค่าสนาม
ครั้งนี้ผม มาเต็มที่มากกว่าเดิมครับมากกว่า
นะครับเป็น 40,000บาทนะครับก็สร้างความต้องบอกว่า
3ครั้งที่แล้ว ครั้งนี้ผมจะทำให้ได้ครับ
ตกอกตกใจแล้วก็ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่สำหรับทางทีมงานผู้จัดจากทางกลุ่มพลังใหม่นะครับเพราะว่าอยู่ดีๆก็ไม่ได้พูดพร่ำทำเพลงอะไรกันเลยอยู่ดีก็ขึ้นเลยนะครับจะขึ้นเลยนะครับก็ทำให้เหมือนตอนแรกว่าจะคุยกันไม่รู้เรื่องนะครับแล้วก็จะมีการวางแผนจะย้ายนะครับ
ไฟล่าสุดที่ผมแพ้อาริเซก็ความประมาทครับแล้วก็
จะย้ายคือโดยจัดนัดสุดท้ายเนี่ยนะครับเมื่อช่วง เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับช่วงวันที่ 26 กุมภาพันธ์เนี่ยนะครับจะจัดนัดสุดท้ายที่ทอแล้วก็นัดหน้าวันที่ 4 มีนาเนี่ยจะย้าย
ใจร้อนคือยก3แล้วเราก็อยากทำให้มันสนุกกว่าเดิมแต่เราเข้าหลวมมากครับก็เลยโด นน็อกไป
ไปจัดที่เวทีมวยสาวน้อยนะครับแต่ถ้าว่าครับเมื่อวันที่ 26 ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับจัดนัดสุดท้ายก็จริงแต่
ไฟล่าสุดที่ผมแพ้มาก็ผิดหวังครับพี่ คนที่ให้กำลังใจเขาก็ บอกให้กำลังใจเยอะแต่ผมก็ทำไม่ได้
มีการพูดคุยกันครับทั้งหลายฝั่งหลายฝ่ายเลยไม่ว่าจะเป็นทาง
ในแฟนมวยที่วิจารณ์ผมในแง่ไม่ค่อยดีผมก็ไม่ว่าอะไรเขาหรอกครับ เพราะว่า
ฝั่งของสนามเองฝั่งของเวทีเองทางฝั่งของผู้จัดฝั่งน้ำหมายเอง
ผลงานที่ผมทำออกไปมันก็ไม่ดีจริงๆ ตอนนี้ผมยังไหว
รวมไปถึงแฟนๆมวยด้วยนะครับก็
ผมยังพร้อมสู้ต่อใจผมยังสู้ได้อยู่
สรุปการพูดคุยกันนะครับสุดท้ายมันลงตัวได้มันลงเอยกันได้จากการพูดคุยกันนี่แหละนะครับสุดท้ายแล้วก็ยืนยันครับยังคงจัดการแข่งขันที่เดิมไม่ได้มีการเพิ่มเรื่องของค่าสนามแต่อย่างใดนะครับยังจัดที่ทอเหมือนเดิมฉะนั้นแล้ว
ต่อยไปมันอาจจะไม่ดี อาจจะ พลาดไปแต่ก็ ไม่เป็นไรผม รู้ตัวผมเองครับ ไฟที่ผมแพ้มาคือมันอยู่ที่ตัวผมครับคือผม กังวลไปเอง ระแวงไปเองกลัวไปเองไม่กล้าออกอาวุธ
วันจันทร์แฟนมวยไม่ต้องไปไหนครับอยู่ที่ทอเหมือนเดิม confirm
ตอนนี้ผมก็ ดีกว่าทุกครั้งนะครับ ไม่มีกังวล ไม่มีกลัว ไม่มีคิดอะไรมากแล้วครับ ก็จะต่อยตามสไตล์ตัวเอง การเตรียมตัวไฟนี้ก็เตรียมตัวมา2เดือนฝ่าครับ ก็ซ้อมมาตลอดกลับมาเป็นไฟที่4ก็ความแตกต่างก็คือ ผมจะไม่มีเรื่องกลัวอาวุธจะไม่กลัวเรื่องการโดนน็อกจะต่อยตามสไตล์ผม ก็ยกหนึ่งผมก็จะไม่ถอยตั้งรับ อาจจะเดินบวกเลย ผมจะไม่กลัวอะไรแล้วครับ ผมจะต่อยได้ดีกว่าเดิมครับ ศึกษาเดนิสมาก็เป็นมวยที่ออกอาวุธได้เร็วครับ ไปที่เดนิสน็อกบัวเขียวได้ใช่ไหมครับ ผมก็เห็นหมัดเขาครับ เห็นหมัดเขาคมหมัดเขาเร็วเขาออกอาวุธดุดัน ทางทีมงานเทรนเนอร์ทางนี้ก็ติวการป้องกันตัวครับ แล้วก็การออกอาวุธให้หนักขึ้นและเร็วขึ้น ผมก็ ซ้อมอยู่ตลอดเวลาครับ ก็อยากจะประสบความสำเร็จเหมือนกันไฟนี้ที่ถ้าผมได้โบนัสผมก็มีความคิดขายของ ผมทำขนมขายทุเรียนทอด ผมอยากทำอะไรเยอะมากครับ แค่รอเผื่อได้โบนัส ผมคาดหวังไฟนี้มากครับ อยากชนะมาก เพราะว่าถ้าชนะผมจะได้ไปต่อ แต่ถ้าแพ้มันก็ทำอย่างอื่นลำบาก ฝากเชียร์และเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ก็ครั้งนี้ผม มาเต็มที่มากกว่าเดิมครับ มากกว่า3ครั้งที่แล้ว ครั้งนี้ผมจะทำให้ได้ครับ